สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอย4ฮานอยเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 16 แล้วนะคะ แป๊บเดียวก็ครึ่งเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มีตำไทยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เรามารับฟังรับชม แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันอังคารที่ 16 เดือนสิงหาคม พศ 2565 นะคะ ก่อนที่จะมารับชม เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าเรามารับชมผลสรุปของแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันจันทร์ที่ 15 กันดีกว่านะคะว่าเลขตารางรายวันมีตัวไหนเข้าบ้างไหมคะ เลขตารางรายวันนะคะ ก็มีเลข 1 เลข 7 เลข 6 เลข 2 เลข 5 เลข 3 นะคะ74 ไม่เข้า 15 เข้านะคะ เลขตาราง 15 เข้านะคะ 15 เข้านะคะ82 ไม่เข้า 05 ไม่เข้า 17 เข้านะคะ เลขตาราง 17 เข้านะคะ 86 ไม่เข้า 50 ไม่เข้า 09 ไม่เข้า สรุปว่าเลขตารางเข้า 1 คู่นะคะ 1 ชุดนะคะ มี 15 กับ 17 ที่เข้านะคะ ส่วนเลขเน้นเจาะไปที่เลข 6 เลข 6 ไม่ เจาะไม่เข้าเนาะเลขเจาะไม่เข้าเนาะตรงนี้ไม่เข้า แต่ว่าถ้าใครกลับหัวเป็นเลข 90990 นี่ได้อยู่นะพี่น้องนะ ถ้าใครเอานะ เพราะว่าแอดมินเขียนให้อยู่นั่นน่ะ แล้วก็เลข 5 นะคะ เมื่อวานมา 5 มาแบบ ปังมากเลยอ่ะพี่น้อง เลข 5 5005 ประเดิมนะคะ พิเศษเข้าเลยค่ะ ถ้าใครกลับเอาก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ 15 ก็เข้านะคะ 52 ไม่เข้า 58 ไม่เข้า สรุปว่า เลขเจาะตัว 5 นี่เข้า 3 รอบนะคะ 50 05 เข้า 2 รอบนะคะ 05 50 50 รอบหนึ่ง แล้วก็ 05 รอบหนึ่งเนาะมันมากลับให้ แล้วก็ 15 3 ชุดนะคะ เลขเจาะ แล้วก็ 09 นี่ก็ถ้าใครกลับเอาก็ได้เนาะ แล้วส่วนชุดกัน 6886 ถ้าใครกลับเอาก็ได้ ก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะ ชุดแรกนะคะ มารอบที่ 2 วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดให้ไป 5 นะคะ ใครวิ่งลูด 5 เมื่อวานได้นะคะ พี่น้องจ๋าฟันให้ 53 มันไม่เข้านะคะ เจาะให้ 54 56 57 59 ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย ชุดกันดีนะที่มันได้7117ถ้าใครกลับเอาก็ได้17นะคะ โอเคนะสรุปว่าได้อยู่นะคะพรุ่งนี้ไม่ได้เลวร้ายอะไรได้อยู่ 3-4 คู่อยู่นะคะ มาเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันดีกว่าก็คือของวันอังคารที่16นะคะว่าจะมีตัวไหนบ้าง วันนี้นะจ๊ะก็จะให้ไป เลข2เลข4เลข5เลข7เลข3เลข0นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เลขตารางวันนี้นะจ๊ะก็จะมี2 4 5 7 3 0นะคะพี่น้องจ๋าเน้นไปที่เลข4กับเลข7ค่ะ7ก็ไปที่7ก็ไปที่71 73 74 78นะคะตัวที่ชอบก็จะเป็น78กับ71ส่วนเลข4นะคะ เลข4นะคะก็จะมาเลข40 41 42 45นะคะตัวที่ชอบก็จะเป็น42กับ41นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะจ๊ะชุดกันไปที่26 79 82 46นะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็น79กับ26นะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวนะ กลับหัวเป็น29 76 49แบบนี้นะคะ ส่วน3ตัวตัดเล่นนะคะไปที่ 452นะคะพี่น้องจ๋า452นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะพี่น้องจ๋าฝากช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆนิดๆของซ้อหมวยไว้ในอ้อมอกเนาะอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะอยู่ให้กำลังใจกันนานๆนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขเข้าทุกวันนะคะพี่น้อง อาจจะสูตรไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะโชคดีทุกท่านค่ะ